สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้พาเพื่อนมาชม มาอัปเดตครับทุ่งราวตาลเนาะนะครับผม ใน นาที่บ้านครับผมนะ เริ่มต้นใหญ่ต้นสูงก็เลยทีเดียวครับ เนี่ยครับเหมือนสองต้นนี้ครับกำลังงามนะครับ ยังไม่ได้ ขึ้นไป ปาดน้ำหวานเนาะนะครับ เป็นตาลตะพู น่าจะตาลตะพูทั้งคู่นะครับ แต่ไม่แน่ใจเนาะ น่าจะตัวผู้ต้นหนึ่งตัวเมียต้นหนึ่ง นะครับผมนะ ถ้าปาดน้ำตาลสดก็จะเป็นตาลตัวผู้นะครับ ถ้าตาลตัวเมียก็จะออกลูกเนาะออกหน่วย ที่เราเก็บ มาทำขนมหรือว่าทำแกะ เนื้อตาลมาทานนะครับผมนะ นะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนชมครับ งามๆกันเลยครับกำลังสูงใหญ่ ก็มีด้านในนู้นมีต้นเล็กเนาะ นะครับ ฝั่งนี้ก็ด้านใน จะเริ่มโตนะครับ ไซส์นี้ก็ประมาณ10 ปีขึ้นนะครับผมนะ ถ้าสองต้นนี้สามต้นนี้ก็10 กว่าปีนะครับผมนะ แล้วก็มีด้านหลังนี้อีกโซนหนึ่งเนาะเนี่ยครับ ถ้าโซนกลุ่มนี้จะ20 ปีขึ้นนะครับ อายุเนี่ยครับสองตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ ถ่ายย้อนแสงขออภัยครับผม เดี๋ยวจะไป ต่อกันอีกด้านหนึ่งเนาะ สักครู่นะครับ ผมพามาชมอีกด้านหนึ่งเนาะ นะครับ ตอนนี้ครับจะ ติดลูกเนาะ เห็นมีลูก สุกร่วงอยู่นะครับ เดินไปถึงก่อนเนาะ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดนะครับผมนะ นั่นไงเห็นร่วงอยู่ น่าจะแห้งเนาะนะครับ แห้งไปแล้ว ขอดูอีกลูกนี้นึง ลูกหนึ่งพูดไม่ถูกแล้วนะครับผม เห็นแวบๆเนี่ยครับ ลูกจะเล็กครับตาลบ้านนี้ ยังไม่แก่ดีนะครับ แต่หอมมากนะครับผม ลูกเล็กครับ แต่หอมครับผมนะ ไม่แน่ใจนะลูกนี้สุกไหม อ๋อไม่มีเนื้อ นะครับเขาลูกจะลูกเล็กนะครับกลิ่นหอมแต่ไม่มีเนื้อในเนาะ ไม่สามารถเอาไปทำขนมได้นะครับผมนะ เพราะไม่มีเนื้อในเนาะ นะครับตอนนี้ก็จะมีอีกโซนหนึ่งเนาะนะครับผม ต้นตาล นี่ฝั่งแนว จังหวัดสุโขทัยนะครับผมนะ มาอัปเดตให้ชมเนาะนะครับผม แล้วก็ด้านนี้อีกแถวหนึ่งนะครับ ริมคลองนะครับผมนะ เริ่มโตกันทีเดียวครับ ที่มองเห็นนั่นคือเป็นต้นเก่าแก่ ที่สุดแล้วตั้งแต่ผมสมัยเด็กนะครับผมนะ ดูนะครับ 3-4 ต้นที่เห็นนะครับ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยเลยนะครับผม วิ่งเล่นกันอยู่แถวนี้เลยครับ สมัยเด็กๆครับผม ที่มองเห็น3ต้นไกลๆนั้นเป็นที่นาผมเนาะที่นาเก่า แต่ตอนนี้ขายไปแล้วนะครับผม จะมาถ่ายเพื่อนชมเนาะครับผมคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เป็นกำลังใจกันเลยนะครับผม สวัสดีครับ